แข็งแรง
ไม่มีไม่มีฝา
ว่าเขาเรียกกระต๊อบ
เถียงนาน้อย
ถ้าทาง ตรงน้อย
ทหารยังเป็นเด็กๆไม่
หน้าละอ่อนละอ่อน
เออหน้าละอ่อนละอ่อนน่ะ
ไว้ขอไว้หกขอไว้
หน้าหวานหวาน
กำลังมีอะไรนะ เรื่องมีแรงอะไรให้มันอยู่อย่างนี้ ข้างหลังสนใจไหมคะ
อันนี้ก็กรอบๆกับแกบอยู่นะ
ครับผม
มันอยากไอ้มันอยากไอ้ ชูรส
น่ะดินพังทลายลงมา
น่ะ
เอาเหลือ
นี่นี่
อะไรเนาะที่อยู่เนี่ยปลูกบ้านเตี้ยๆเนาะ
เขาป้องกันพายุมา แล้วก็โอ้
น้อยน้อยน้อยหนึ่ง
บ้านเหมือนเหมือนกันหมดเลยเนาะ มีแล้วงามงาม
ตัดแล้ว
ตัดแล้ว
ครับนาทีนี้นะครับเป็นนาทีที่เข้าเขตพื้นที่ของอำเภออุ้งผางแล้วนะครับ ผางผางผางเลยนะครับ ครับอุ้งผางเราก็ต้องให้สมบทบาทหน่อยนะครับ สมบทบาทนะครับ โค้ง สดๆเลยนะครับ เราเพิ่งจะขึ้นมาได้ผ่านมาได้แค่พันสองร้อยกว่าโค้งเท่านั้นนะครับ กับโค้งแล้วก็สไลด์ตีขึ้นตีขึ้นแล้วก็สไลด์โค้งตีลงนะครับ ตรงนี้ก็ คนขับรถนะครับมือจะทิ้งจากกระปุกเกียร์ไม่ได้เลยนะ ก็ยังดีที่มองเห็นวิวทิวทัศน์ครับมองเห็นวิวทิวทัศน์กันบ้างไม่งั้นก็ มีแต่ภูเขาบังหมดนะพอจะดูเห็น บ้านช่องก็มีแต่ภูเขาบังนะ ตอนนี้ก็ยังพอเห็นวิวทิวทัศน์แหล่งทำมาหากิน ครับจะมองเห็นแหล่งทำมาหากินนะในจังหวัดตากนี้ถ้าเป็นปศุสัตว์เรื่องวัว เอ่อวัวเท่าที่เห็นมานะครับจะเป็นวัวแกลบหรือวัวพื้นเมืองนะ ก็วัวกับวัวพื้นเมืองน้ำหนักก็จะสูงสุดประมาณสัก ร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยกิโลเท่านั้นนะครับ
คนป่า คือไปไปก็จะเรียวๆ
ก็แตกต่างจากถ้าเป็นเราไปกัมพูชานะครับ เส้นทางศรีโสพลมันเตยเมนใจนะฮะไปเสียมเรียบจะมีวัวพื้นเมืองเนี่ยอยู่ประมาณไม่กี่ตัวนั้นเป็นชุมชนที่เลี้ยงว่า เลี้ยงบ้านละสองสามตัวแต่ว่าทั่วไปแล้ววัวเป็นฝูงละร้อยสองร้อยตัวจะเป็นวัวลูกผสมหมดแล้วนะ แต่บ้าน จังหวัด องค์จังหวัดตากนี้เรายังไม่เห็นวัวลูกผสมนะจะเป็นวัวพื้นเมืองหรือวัวแกลบ แต่ว่าตัววัวตัวผู้สำหรับกล้วยชนนั้นยังมีอยู่ พอจะมองเห็นแหล่งทำมาหากินด้านล่างนะครับ ตั้งใจตั้งใจดูหน่อยก็จะเห็น ครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับยืนยืนพื้นเลยก็จะมีข้าว กับคะน้า ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดที่เป็นสีเหลืองๆอยู่คือได้หักไปแล้ว ครับชุมชนยังเห็นนะเห็นชุมชนอยู่ อุ้มผางนี้จะมีชนเผ่าที่ดังๆนะครับก็มูเซอร์นะมูเซอร์ ไม่ค่อยทัน
เชื่อลูกเดี๋ยวต้องแบบ สวยจังเลยอ่ะ เออมองมองนานไม่ได้ การร้านอาหารใครดูแลอะครับ
ฮะ
อ๋อไม่ชวนมาเที่ยวบ้างเลย
ฮะ วันนี้ก็กุญแจ กุญแจมานี่หมด
ไม่เป็นไร กลัวตาย
ก็ไปตามผอ
ตรงนี้พอ เห็นเนื้องานเห็นเนื้องาน
พี่บัวไม่กินไง
ก็ต้องขอยุติตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะเข้าเขตอำเภออุ้มผางมาได้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ